มีที่ดินไปแล้วหนึ่งค่ะ เอาไปทำบังเกอร์ก่อน คุณก็รู้ผมชอบเอาลงก่อนไง
บุ๋มปนัดดาควักเงินตัวเองทำบังเกอร์ให้ชาวบ้านและทหารกว่า 2.5 ล้านบาท จนตอนนี้ทั้งบังเกอร์ทหารชาวบ้านมีถึง 11 ฐานด้วยกัน
ผมชอบเอาเงินตัวเองลงก่อน ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว บังเกอร์ 11 ฐานอ่ะ
ซึ่งที่ดินตรงนั้นเป็นของสามีอย่างก๊อตอาทิตย์ที่เคยให้ไว้ พร้อมเซ็นให้ไม่อิดออด บอกเข้าใจภรรยาแต่ก็แอบห่วงอยู่ดีที่บุ๋มลงพื้นที่ ถึงแม้เธอจะ strong อยู่แล้วก็ตาม
คือจริง ๆ แล้วเขาสายสตรองอยู่แล้วเนาะก็เป็นห่วงทุกอย่างเป็นห่วงสุขภาพเขาด้วย
ทำเอาชาวเน็ตแห่ชื่นชมแม่บุ๋มและก๊อตพร้อมบอกบุ๋มโชคดีมากที่มีสามีเข้าใจและคอย support อีกอย่างคือเหตุการณ์ไทยกัมพูชาครั้งนี้ ถ้าไม่ได้มูลนิธิของแม่บุ๋มกันจอมพลังและ FC ช่วยกันทำบังเกอร์ไว้ อาจจะมีทหารและพลเรือนสูญเสียมากกว่านี้ ขอบคุณทั้งสองอย่างจริงใจ และถ้าใครเกาะติดสถานการณ์นี้มาตั้งแต่ต้นก็จะเห็นเลยว่าบุ๋มปนัดดา เธอลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกๆเลย จนอดแซวไม่ได้ว่าแม่เร็วกว่ารัฐบาลอีก
ทีมปฏิบัติการของมูลนิธิองค์กรทำดีดูนะคะ ลงพื้นที่เต็มยศมาก เราเรียนมาแล้วทุกอย่าง
และแม่ไม่ใช่ทำแค่วันนี้ แต่ทำมาตั้งนานแล้วจนล่าสุดมีคนสั่งการเข้ามาหาแม่ไม่หยุด ทั้งเรื่องลูกเรื่องมีคนมาแอบถ่ายแม่ก็ไม่หวั่นเพราะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยเจอ
ก็มีคำขู่อะไรบ้างอะนะคะ อย่างเช่นแบบระวังลูกนะ อะไรอย่างนี้ แต่เราก็ไม่ใช่ครั้งแรก
สิ่งที่เธอทำอยู่มันเกี่ยวกับความมั่นคง ธรรมดาที่เรื่องแบบนี้จะมีมา แต่ก็ยังยืนยันอีกครั้งว่าไม่เคยเสียดายชีวิตที่ได้ทำเพื่อประเทศชาติ ส่วนครอบครัวคือแก้วตาดวงใจ ตอนนี้สั่งคนมาดูแลเพิ่มแล้ว อีกอย่างสามีของเธอก็ธรรมดาซะที่ไหนระดับมือแม่นแห่งประเทศไทย ที่ตอนนี้กลายมาเป็นพ่อบ้าน full time และเป็นหลังบ้านของมูลนิธิองค์กรทำดี อย่างตอนน้ำท่วมภาคเหนือแม่บุ๋มก็อยู่ที่ชายแดนก๊อตก็ลงมาทำหน้าที่แทนร่วมด้วยกับพี่น้องทีมงานทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยล่ะค่ะคำว่าผัวเมียคู่บารมีต้องยกให้คู่นี้จริงๆและอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงเป็นการที่บุ๋มเธอได้ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านเธอเป็นอีกเสียงที่ทำให้คนไทยได้รู้ว่าชาวบ้านที่อพยพกันตอนนี้ลำบากมากจริงๆแต่พวกเขาก็อดทนเพราะไม่อยากให้ไทยเสียอธิปไตยไปแม้แต่ตารางนิ้ว
คนที่อยู่ในศูนย์อพยพตอนนี้เขาลำบากกันมาก แต่เขาบอกว่าเขายอมอดทน เพื่อไม่ยอมให้ประเทศไทยเสียอนาธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว
หรือจะเป็นพี่ๆทหารที่เข้ารับการรักษาตัวบางคนก็ถึงกับอยากออกจากโรงพยาบาลกันวันเพราะอยากออกมาสู้ก็เป็นอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกรักพวกเขามากพวกเขาทำเพื่อพี่น้องประชาชนและบ้านเมืองอย่างล่าสุดแม่บุ๋มก็ยังบอกอีกว่า เธอได้เจอกับท่านแม่ทัพภาคที่ 2 และได้พูดคุยกันในเรื่องช่วยเหลือและให้กำลังใจทหารอยู่ตลอด จนชาวเน็ตก็รับรู้ได้เลยว่าท่านเหนื่อยมาก เหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาหลายวัน แต่ท่านก็ยังยืนหยัดอยู่เพื่อทุกคน ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นทาสหรือเป็นเมืองขึ้นของใครเลย เพราะเรามีรั้วของชาติที่แข็งแกร่งและทุกคนในประเทศรักและช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ภูมิใจมากที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ